สหัสขันธ์รื่นรมย์ พระพรหมภูสิงห์ สวยยิ่งเขื่อนลำปาว ภูข้าวพระนอน พักผ่อนแหลมโนนวิเศษ อาเขตไดโนเสาร์ ภูกุ้มข้าวสัตว์โลกล้านปี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 32 กิโลเมตร ถนนหมายเลข 227 เส้นทางกาฬสินธุ์สหัสขันธ์ พื้นที่รับผิดชอบ 8 ตำบล 85 หมู่บ้าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ ปรัชญา คิดเป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ จัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ คู่คุณธรรม สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ มีบุคลากรทั้งหมด 30 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 1 คน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ 24 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน พนักงานบริการ 1 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์ มีการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจ เพื่อความถนัดของตน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทที่สะดวก โดยมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้โดยสะดวก เช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ พิพิธภัณฑ์สิรินธร วัดพุทธนิมิตภูข้าว พุทธสถานภูสิงห์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาว เป็นต้น การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยทุกอาชีพใฝ่เรียนรู้และฝึกฝนในเรื่องที่ตนถนัดหรือสนใจ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่ศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุน แนะแนวให้รับการศึกษาที่สูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียนต่อไป จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนขั้นพื้นฐานนอกระบบในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 นักศึกษาระดับประถมศึกษา 138 คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 516 คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 699 คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น 1,353 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 8 แห่งดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนบุรี ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านโนนบุรี ตำบลโนนบุรี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลภูสิงห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านดอนดู่ ตำบลภูสิงห์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนิคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านเสริมชัยศรี ตำบลนิคม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนน้ำเกลี้ยง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านโนนน้ำเกลี้ยง ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสหัสขันธ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านคำลือชา ตำบลสหัสขันธ์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนามะเขือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 บ้านนามะเขือ ตำบลนามะเขือ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านโนนแหลมทอง ตำบลโนนแหลมทอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนศิลา ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านม่วงเหนือ ตำบลโนนศิลา แหล่งเรียนรู้และสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ พิพิธภัณฑ์สิรินธร พิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญ และเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ว่าเป็นแหล่งที่ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์สิรินธรได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องราวของธรณีวิทยา ซากดึกดำบรรพ์และบรรพชีวินวิทยา ซึ่งได้จัดแสดงไว้ทั้งหมด 8 โซนด้วยกัน วัดพุทธาวาสภูสิงห์ตั้งอยู่บนยอดเขาภูสิงห์ มี2ทางได้แก่ ทางรถยนต์ถนนลาดยางความยาวประมาณ 2 กิโลเมตร ทางขึ้นบันได 654 ขั้น บริเวณลานของจุดชมวิว 360 องศา เป็นที่ประดิษฐานของพระพรหมภูมิปาโล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 10.50 เมตร สูง 17.80 เมตร เป็นจุดชมวิวมองเห็นทิวทัศน์เมืองอำเภอสหัสขันธ์ เทือกเขาและเขื่อนลำปาว วัดพุทธนิมิตภูข้าว ตั้งอยู่ที่บ้านโศกทราย ตำบลสหัสขันธ์ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางไสยาสน์นอนตะแคงซ้าย หันเศียรไปทางพระธาตุพนม แกะสลักอยู่บนเพิงผา สมัยทวารวดี บริเวณวัดมีพระมหาธาตุเจดีย์ความสูง 80 เมตร ยอดเจดีย์ประดับด้วยทองคำ 30 กิโลกรัม ประกอบด้วยอัญมณีประเมินค่าไม่ได้ มีอุโบสถไม้แกะสลักพุทธประวัติ นิทานชาดก และมีองค์พระใหญ่สี่อิริยาบถประจำทั้งสี่ทิศ วัดเวฬุวัน ตั้งอยู่ที่ตำบลนิคม เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ เป็นพระพุทธรูปคู่บารมีหลวงปู่สอพันธุโร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ปางนาคปก เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองชาวตำบลนิคม และชาวอำเภอสหัสขันธ์ วัดเวฬุวันยังเป็นแหล่งอบรมคุณธรรม จริยธรรม ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้กับสถานศึกษา องค์กรและหน่วยงานต่างๆ วัดสักกวัน ตั้งอยู่ภูกุ้มข้าว ติดกับแหล่งขุดค้นซากไดโนเสาร์ และพิพิธภัณฑ์สิรินธร เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อบันดาลฤทธิผล หรือหลวงพ่อบ้านด่าน พระพุทธรูปโบราณ ปางมารวิชัย สมัยทวารวดี บนยอดเขามีเจดีย์สีขาว และมีจุดชมวิวทิวทัศน์ มองเห็นภูสิงห์ เขื่อนลำปาว และอำเภอสหัสขันธ์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาว ในบริเวณพื้นที่แหลมโนนวิเศษ อ่างเก็บน้ำลำปาว มีนกชนิดต่างๆ อาศัยอยู่จำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามผู้ที่กระทำความผิด พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ จุดชมวิวพระอาทิตย์อัสดงที่สวยงาม ณ แหลมโนนวิเศษเขื่อนลำปาว สะพานเทพสุดา เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาวที่มีความยาว 2 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างอำเภอสหัสขันธ์และอำเภอหนองกรุงศรี เป็นโครงข่ายเชื่อมเส้นทางคมนาคม ไปยังจังหวัดมุกดาหาร ประตูสู่อินโดจีน บริเวณเชิงสะพานมีจุดชมวิวทิวทัศน์ของเขื่อนลำปาวและสะพานเทพสุดา ชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สุดสวยงามแห่งหนึ่งในภาคอีสาน อำเภอสหัสขันธ์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย รวมถึงปราชญ์ชุมชน ภูมิปัญญาชาวบ้าน สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น พวกเราชาวสกรระดับอำเภอสหัสขันธ์จะขอสนับสนุน ส่งเสริม สืบสานต่อยอด ให้สมกับเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อประชาชนชาวอำเภอสหัสขันธ์สืบต่อไป